สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ที่ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่า ลูกกุ้งเล็กๆนะครับ ที่เริ่มกินเต้าหู้แล้วนะครับ ที่เขากินเก่งนะครับพอจะลอกคราบเนี่ย ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือคราบกุ้งนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เขาลอกคราบนะครับลอกคราบเมื่อคืนนี้นะครับ พอลอกคราบเสร็จแล้วเขาเนี่ยมันจะลอยนะครับลอยในฟองนะครับ เต็มเลยครับตอนเช้านะครับเนี่ย แบบนี้เรา ก็จะทำการช้อนออกนะครับ อย่างเงี้ยลอกดีนะครับเนี่ย ถ้ากุ้งลอกคราบดีนะครับ แล้วก็ลอยแบบเนี้ยน้ำมันก็จะโปร่งนะครับลูกกุ้งก็จะสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ลอกดีมากนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่างนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมรอยติดข้างหมดเลยนะครับนี่ครับ ลอกดีมากนะครับนี่ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าลอกคราบ สมบูรณ์นะครับ ถ้าตักขึ้นมานี่น้ำมันก็จะโปร่งนะครับเพราะว่ามันจะแยกของเสียออกโดยอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ย กุ้งถ้าลอกคราบเก่งนะครับก็จะคว่ำไวนะครับ กินอาหารเก่งนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการช้อนนะครับเนี่ย เราก็จะใช้นะครับใช้กระบอกอย่างนี้นะฮะ ช้อนออกนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยมีแต่คราบกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย กุ้งพอเริ่มกินเต้าหู้นะครับก็จะ การลอกคราบเขาจะลอยลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะทำให้กุ้งแข็งแรงนะครับ กินอาหารเก่งนะครับ คนไปเลี้ยงก็ติดดีโตดีนะครับนะฮะ ช้อนออกอย่างนี้ ไม่มีกุ้งติดเลยครับถือว่าช้อนดีมาก กับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจที่อยากจะ เลี้ยงกุ้งนะครับ ปล่อยลูกกุ้งก็ติดต่อทางฟาร์มเราได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ